ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป EP วันนี้นะครับ กลับมาอีกแล้วนะผมนะกับการรีวิวนะครับ และเปิดนะครับ GBT 03นะครับผมนะสะท้อนแสงกันมาเลยนะครับ เป็นวันนี้เป็น part แรกก่อนคือ-1นะครับนะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะ GBT 03-1นะครับ หน้ากล่องก็อย่างที่เห็นครับเป็น Shadow Paladin แล้วก็จะมีโคโนยืนแบบมองตามตาขวางๆน่าจะกด Shadow นะครับทำไมของออกบ่อยจังทำไมไม่ออกสักที ติดแชมป์บ่อยจังเลยไม่ใช่นะครับนะข้างในนะครับจะบรรจุการ์ดนะครับไว้50ใบนะครับ แล้วก็จะมี สุ่มนะครับผมนะก็เรียกว่าจะมีการ์ดสุ่มอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ดของแถมนะจาก FC ด้วยนะครับนะโดยในชุด GBT 03-1นะครับจะมี Shadow Paladin Kangelo แล้วก็ Go นะครับนะโอเค เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ นะนี่แกะสดๆเลยครับดังคลิปเลยนะครับนะถ้าเลือดออกไม่ต้องสงสัยครับบาดมือแอดมินครับผมนะโอเค ข้างในก็จะไม่มีสนามให้นะครับนะแต่ว่าจะมีใบ checklist ให้เฉยๆ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมาดูจากข้างหลังกันก่อนเลยเป็นธรรมเนียมตรงไหน ก็จะมีใบโฆษณานะครับนะซึ่งไม่จำเป็นเอาออกไปนะครับนะโอเค หน้ากล่องก็จะมีนะครับแฟนทอมนะครับ ตัวที่เป็น GR ให้แต่อันนี้ไม่นูนไม่อะไรทั้งนั้นนะครับนะเป็นลื่นๆธรรมดานะครับเป็นฟอยล์1ใบนะครับนะโอเคอ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปที่เหลือจะไปอยู่ในคลิปรีวิว skill นะครับ stride ของโก stride ชาโดนะครับ stride โกลคางเง่วานิลาชาโดนะครับอันนี้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับนะ ก็ในกล่องจะมีอย่างละใบครับนะมีเคเลเมนทัลด้วยนะครับนะสำหรับข้างนี้นะครับ เรียกได้ว่าใครที่เปิดเนี่ย4กล่องนะครับ จะสามารถเล่นโกพาลาดินได้เลยนะครับ ในชุดนี้ที่เหลือ สำหรับตัวชาโดเองก็ต้องมี LD หรือคางเงโร่เนี่ยก็ต้องมีของเก่านะครับนะ ก็จะให้ของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับโกพาลาดิน โอเค ฮะให้ฮิวซ้ำด้วยนะครับนะบล็อกนี้ที่พี่เปิดไปสักระดับหนึ่งแล้วแหละของ error บ่อยมากนะครับนะ อ่ะ และข้างหลังนี่ครับจะเป็นการ์ดจากชุด GFC 01 นะครับนะซึ่งออกเป็นแบบไม่ฟอยล์อ่ะมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองข้างอ่ะจะมีเหมือนกันจะมีของ Dimension ของ นุบะธรรมะของ Ring Joker นะครับของ Dark Irregular นี่เป็นตัวเลขกับอาร์มอนของทาจิคาเซนะครับผมแล้วก็ของนารุคามิเป็น Big Bang Turbo แล้วก็ของ Dimension อีกใบเป็น ของสาย Metal Block นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะครับที่เป็นฟอยล์เหมือนในชุด RGTD 05 ของ Link นะครับนะที่ข้างในเนี่ยจะออกมา มันจะเป็น1ใน 4 แบบจะเป็นคีลิง อาร์ดอลิงหรือว่าสไตลิงใบนี้แล้วก็เป็น เกรด2ลิงก็แล้วแต่การสุ่มนะครับในกล่องนั้นๆไปโอเคก็หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดก่อนนะรีวิว GBT 03-1 ยังไงก็ติดตามได้แล้วกันครับในวันนี้จะมีคลิปรีวิวแน่นอนโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป EP อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ